สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้งานเว็บ HopScript เนาะนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ทุกคนจะเห็นไหมว่าเว็บเนี้ยมันสามารถแจกสคริปต์ได้เต็มเลยนะครับผมเห็นไหมว่าจะมีสคริปต์มาแจกเต็มเลยแล้วเว็บเนี้ยสามารถให้เราแจกสคริปต์ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถหาเงินจากการแจกสคริปต์ได้ด้วยครับผมก็วิธีการทำเนี่ยก็คือให้ทุกคนล็อกอินก่อนนะครับผมทำการกดขวาบนนะครับผมตรงนี้ login with Discord นะครับผมให้ทุกคนกดเข้ามาเลยนะครับผมจากนั้นทำการรอสักครู่หนึ่งเนาะแล้วก็กดอนุญาตตรงนี้นะครับผมปุ๊บพอกดแล้วนะครับผมก็รอสักครู่หนึ่งให้มันทำการล็อกอินนะครับผมตอนนี้เราล็อกอินสำเร็จแล้วเราจะเห็นว่ามีหน้าโปรไฟล์เราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมต่อมาเนี่ยให้ทุกคนทำการกดตรงนี้ได้เลยนะครับผม Earn แล้วก็ Upload Script ตรงนี้หรือจะกดเข้ามาที่ตรงโปรไฟล์กด Upload Script ได้เหมือนกันนะครับกดเข้ามาปุ๊บให้ทุกคนทำการใส่เลข Map ID ที่เราจะทำการแจกสคริปต์นั้นๆนะครับผมเช่นผมจะทำการแจกสคริปต์ตัวนี้นะครับผมเป็น Escape Tsunami for Brainrot นะครับก็ให้ทำการกด Copy นะครับผมตรงนี้เป็นตรงเลขตรงนี้มานะครับผมจากนั้นทำการกดวางนะครับผมลงไปเนาะจากนั้นทำการกดไฟล์เกมครับผมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะเป็น Escape Tsunami for Brainrot นะครับผมจากนั้นทำการกด Continue นะครับแล้วก็ให้เราทำการใส่ title ได้เลยนะครับผมว่าสคริปต์ที่เราจะแจกเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างเช่นของผมเนี่ยมี Auto Farm God Mode อะไรแบบนี้นะครับผมจากนั้นทำการเขียนรายละเอียดนะครับผม Auto Farm ครับแล้วก็อะไรอีก อมตะนะครับผมอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ทำการใส่ script code ลงไปนะครับผมตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เช่นอันนี้เดี๋ยวผมเขียนเป็นตัวอย่างให้เนาะให้ทุกคนเนี่ยทำการเอาสคริปต์อะไรมาแจกก็ได้นะครับผมก็คือสามารถเอาของคนอื่นมาแจกก็ได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนั้น จากนั้นทำการกด continue to final step นะครับผมก็ตรงเนี้ยให้เราทำการติ๊กเป็น working เนาะก็คือสคริปต์เนี่ยของเราเนี่ยมันทำงานอยู่อันนี้สามารถใส่อะไรก็ได้นะครับผมเช่น Roblox นะครับผม add ลงไปเนาะแล้วก็ไม่ก็ Brainrot นะครับผมก็คือใส่แท็กที่เกี่ยวกับสคริปต์ของเรานะครับผมแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ทำการ submit script ไปนะครับผม แล้วตรงเนี้ยสคริปต์เราจะถูก pending นะครับผมก็คือถูกตรวจสอบโดยแอดมินนะครับผมก็ต้องรอแอดมินมาตรวจสอบนะครับผมประมาณไม่เกิน1วันนะครับผม เมื่อสคริปต์ผมเนี่ยถูก approve หรือถูกอนุญาตเรียบร้อยแล้วเนี่ยสคริปต์ผมเนี่ยก็จะถูกเขียน approve แบบนี้เนาะแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่หน้าแรกเลยนะผมมันจะขึ้นเป็นสคริปต์เราอยู่เนาะนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นสคริปต์ที่ผมแจกลงไปนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะนับยอดจากการกด copy สคริปต์ของเราเนาะเราก็จะได้เงินจากตรงนี้นะครับผมประมาณนั้น